ครับท่านผู้ชมครับ ผมมาอยู่ที่วัดหิรัญญาวาสนะครับ ที่นี่คือพื้นที่ของบ้านเหมืองแดงน้อยนะครับตำบลเกาะจ้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ที่ผมมาที่นี่ก็เพราะว่าวัดนี้นะครับ มีความโดดเด่นและก็มีชื่อเสียง คือเป็นวัดที่สานด้วยไม้ไผ่นะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สานด้วยไม้ไผ่แล้วฮะแต่ว่าที่นี่นะครับก็คือบริเวณวัดดั้งเดิม วัดเก่าวัดแก่ วัดเดิมจะอยู่ที่นี่นะครับดังนั้นนะครับผมมาวันนี้พาท่านมาไหว้พระ 1,000 วัดนะครับ เป็นวัดลำดับที่ 122 นะครับ ซึ่งเป็นรายการไหว้พระ 1,000 วัดนะครับ เพื่อจะพาท่านไปชมไปฮู้จัก กับพุทธสถานต่างๆ รวมทั้งวัฒนธรรมวิถีวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้อง ชาวพุทธภาคเหนือล้านนาของเรานะครับ และตอนนี้นะครับ ผมจะพาท่านไปเยี่ยมชม จะมีวัดอยู่สองแห่งนะฮะอันนี้เป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับ อีกวัดหนึ่งอีกตรงหนึ่งก็จะเป็นอุทยานนะครับ อุทยานพระสารองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาชมเรื่องราวแล้วก็ ความเป็น มาของความเป็นไปของประวัติของวัดหิรัญญวัฒน์ที่นี่ก่อนวัดที่เก่าแก่วัดดั้งเดิมจะอยู่ที่นี่ครับท่านพร้อมหรือยังครับ วัดหิรัญญาวาสหรือที่เจ้าบ้านห้องว่าวัดเมืองแดงน้อยนะครับ ตั้งอยู่เลขที่ 147 หมู่ที่ 8 ตำบลเกาะจ้าง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เดิมก็เป็นวัดเล็กๆนะครับ ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านในชนบท ซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอแม่สายประมาณ 5 กิโลเมตรครับ การสัญจรไปมาค่อนข้างลำบาก แล้วก็ชาวบ้าน ที่อยู่อาศัยมีอาชีพทำนานะครับ ค่อนข้างจะยากจนพอสมควรนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ยะฮือพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษายังวัดนี้ อยู่ได้บ่เมินนะครับ จนมาถึงปี 2548 พระสมุภูวนัยนะครับภูวนโยนะครับ ในขณะนั้น ได้ขออาสามาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้ และก็ได้มีศรัทธาตั้งมั่นที่จะพัฒนาวัดนี้ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป จึงมีดำริที่จะสร้างพระพุทธรูป ที่สานด้วยไม้ไผ่ เจ้าอาวาสจึงรวบรวมชาวบ้านทั้งหมดเดินทางไปตัดไม้มุงนะครับ บนยอดเขาในประเทศเมียนมา เริ่มสร้างพระพุทธรูปองค์นี้เมื่อปี พุทธศักราช 52 ใช้เวลาสาน เพียงแค่ 3 เดือนก็แล้วเสร็จ เป็นพระพุทธรูปสานด้วยไม้ไผ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งต่อมา จึงซื้อที่ดินเพิ่มเพื่อสร้างวิหารสานด้วยไม้ไผ่ทั้งหลัง ประดิษฐานยังองค์พระสิงห์สานชนะมาร จนแล้วเสร็จภายในปีพุทธศักราช 2559 ในเวลาต่อมา ยะฮือพุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรพระสารนะครับ ยะฮือที่นี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงรายเลยทีเดียว ครับแล้วก็ที่นี่นะครับเป็นอุทยานนะครับ อุทยานพระเจ้าสานนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะซึ่งเป็น Unseen Thailand ก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้คือ วัด หิรัญญาวาสนะครับที่บ้านเมืองแดงน้อยนะครับตำบลเกาะจ้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ผมมากับรายการไหว้พระ 1,000 วัด วันนี้เป็นวัดลำดับที่ 122 แล้วครับเนาะ ก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ มาชมสถาปัตยกรรมและก็อุทยานของพระพุทธศาสนานะครับ โดยเฉพาะที่นี่ที่มีชื่อเสียงที่โดดเด่นที่สุดก็คือ พระเจ้าสานนะครับสานจากไม้ไผ่ที่นำมาจากประเทศเมียนมานะครับ จะเป็นจะได้นะครับ ด้านในจะเป็นจะได้นะครับ ผมจะพาท่านไปชมอุทยานที่วัดหิรัญญาวาสที่นี่นะครับท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมตัวผมมาเลยครับ วันนี้มาถึงวัดลำดับที่ 122 ครับ คือวัดหิรัญญาวาส อุทยานเวฬุวันนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านเมืองแดงน้อยนะครับตำบลเกาะจ้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย วัดหิรัญญาวาส อุทยานเวฬุวัน ก็อยู่ที่เมืองแดงน้อยนะครับ ตำบลเกาะจ้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย พาท่านไปชมพระเจ้า สานปางมารวิชัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จุดเด่นของวัด ก็อยู่ที่พระประธานในวิหาร สานด้วยไม้ไผ่ หน้าตักกว้าง 9.9 ศอก สูง 19 ศอกครับ เป็นพระพุทธรูปลักษณะพระสิงห์หนึ่งเจียงแสน ศิลปะแบบล้านนาที่สร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งองค์ ใช้เวลาสร้างถึง 99 วัน แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ทั้งหมดอยู่ 39,000 ท่อน มีชื่อว่าพระสิงห์สารชนะมาร เคลือบเงาดำด้วยยางต้นลักนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ ไม้ไผ่ที่นำมาสานก็มีแหล่งที่มาน่าค้นหานะครับ จากการสอบถามก็ทราบว่าท่านพระครูหิรัญ อาวาสวัดนะครับ เจ้าอาวาสวัด หิรัญญาวาสนะครับ ท่านได้ นำไม้ชนิดนี้มาจากประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นไม้มงคล มีถิ่นกำเนิดอยู่บนภูเขาสูง ที่มีชื่อตามท้องถิ่นว่าไม้มุงนะครับ เป็นไม้ในตระกูลไผ่ชนิดหนึ่ง ลักษณะเด่นก็คือเหนียว มอดบกินนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับเอามาสานเป็นพระพุทธรูป โดยในปีหนึ่งๆเจ้าบ้านตีดูแลไม้มุงก็จะตัดไม้นี้ได้แค่ครั้งเดียว คือในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เต่าอันนะครับ และก็ทางเมียนมาเองก็จะมีการเสี่ยงทาย เป็นผู้กำหนดว่าในแต่ละปีวัดไหนที่เข้าไป จะโชคดีเป็นผู้ได้สิทธิ์ตัดไม้ไผ่ชนิดนี้ เมื่อได้ไม้มุงจากประเทศเมียนมามาแล้วนะครับ เอามาจักสานเป็นองค์พระ สลาสานพระก็จะต้องภาวนาตัวเอง จะกินจะนอน จะอยู่ในราชวัตรชัดธงรอบวิหารเต่าอันนะครับ แล้วก็งดเว้นจากการทานเนื้อสัตว์ สมาทานศีลแปดนุ่งขาวห่มขาว ยะใจเฮือผ่องใสตลอดระยะเวลาที่สานพระอยู่นะครับ ตลอดจนคนที่ร่วมเหล่าตอกแล้วก็ช่วยสาน ก่อนลงมือก็จะต้องสมาทาน เบญจศีลนะครับ คือศีลห้าเพื่อเป็นความ เป็นสิริมงคลและก็ความบริสุทธิ์ขององค์พระ ถือเป็นพระสานด้วยไม้ไผ่ปางมารวิชัยองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นอกจากองค์พระสิงห์สารชนะมาร วิหารก็จะสร้างด้วยไม้ทั้งหลังนะครับ ตั้งแต่จ้อฝ้าหลังคาฝาวิหาร สานด้วยไม้ไผ่ ประดับ ประดาด้วยลวดลายไม้คิ้ว ประดับด้วยซุ้มประตูไม้สักทอง เสาภายใน ก็ได้ใจไม้ไผ่นะฮะเป็นการออกแบบอริยสถาปัตย์นะครับสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการก็สามารถใจรถเข็นขึ้นไปบนวิหารได้อย่างสะดวก สำหรับวิหารไม้นี่ใช้เวลาสร้างมานานกว่า 3 ปีครับ ในส่วนของเจดีย์ด้านหลังพระประธานในวิหารก็จะสร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งองค์อีกเหมือนกัน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 9 ศอก สูง 27 ศอก ปรียอดเป็นศิลปะแบบพม่าครับ ประดับทองคำและก็เพชรพลอย ด้านในโล่งนะฮะสามารถเข้าชมได้นะครับ ซึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระบรมสารีริกธาตุตรงกลาง สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ได้ประทานให้วัดหิรัญญวาสนะครับที่ทรงตั้งชื่อเจดีย์นี้ว่า พระธาตุสลีสีจอมเงินนะครับใช้เวลาสร้างทั้งสิ้นก็ 49 วัน ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนะฮะบอกว่าสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ Amazing นะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เพราะว่าตรงอุทยานนี้นะครับ มีสถาปัตยกรรมทางด้านพระพุทธศาสนา หลายอย่างที่เขาไม่เคยหันมาก่อนนะฮะโดยเฉพาะพระเจ้าสารด้วยไม้ไผ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่นี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ มีโอกาสมาแอ่วเชียงรายอย่าลืมมาที่บ้านเหมืองแดงน้อยนะครับตำบลเกาะจ้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่นี่นะครับ ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาให้ท่านได้ไหว้พระโดยให้ท่านได้ชมสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนนะครับ มากับรายการไหว้พระ 1000 วัดนะครับ วันนี้เป็นวัดลำดับที่ 122 ครับ วัดลำดับที่ 123 จะเป็นวัดอย่างเชิญติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ